เปิดประวัตินินิว อนุธิดา มิสแกรนด์ระยอง สองพันยี่สิบสาม หลังสร้างตำนานบทใหม่คน แชร์เป็นหมื่น เรียกว่ากลายเป็นไวรัลแชร์ว่อนในกับโมเมนต์สุดฮาหลังจากที่ผู้สมัครมิสแกรนด์ระยองที่ได้สร้างตำนานอีกหนึ่ง บทของเวทีมิสแกรนด์นะคะที่ได้บิดรถมอเตอร์ไซค์เวฟแดงแรงเกินต้านเพื่อเดินทางเข้ามายังกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม จนทำให้ผู้คนที่อยู่ในงานรวมถึงกรรมการอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียวงานนี้เราก็จะพามาทำความรู้จักว่าเธอเป็นใคร มาจากไหนพร้อมกับกลายเป็นไวรัลในช่วงข้ามคืนโดยเธอมีชื่อว่านินิว อนุธิดา สารธนะเธอเป็นผู้ครองมงกุฎมิสแกรนด์ระยองประจำปี สองพันยี่สิบสาม มีดีกรีเป็นถึงนางงามที่ น่าจับตามองประกอบด้วยผลงานอันโดดเด่นไม่น้อยหน้าเพื่อนร่วมวงการเพราะเจ้าตัวเคยได้เข้าร่วมงานเดินแบบแฟชั่นโชว์เวที Catwalk is on the Beach ที่สตรีทฟู้ดหาดพอยูนอีกทั้งยัง ผ่านเข้ารอบแรกของงานหมอลำ Rising Star ซึ่งเป็นหนึ่งในรางวัลที่หลายๆคนอยากได้ของเวทีมิสแกรนด์ไทย แลนด์ สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนั่นเองเรียกว่าเป็นผู้เข้าสมัครมิสแกรนด์ไทยแลนด์ตัวแทนจากจังหวัดระยองประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่น่าจับตามองงานนี้เธอกลายมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้งนะคะหลังจากที่มีงานกองประกวดการแข่งขันมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่โรงแรมสวิสโฮเทลกรุงเทพรัชดาเมื่อวันที่ สาม เดือนเมษายนที่ผ่านมาและบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเหล่าสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่ต่างคนต่างคนไอเดียจัดลุคสวยสะพรึงและคอรีเอ ทอกันมาแบบสุดๆหนึ่งในนั้นก็คือมิสแกรนด์ระยอง สองพันยี่สิบสาม โดยนินิว อนุธิดาได้โพสต์ภาพกำลังขับรถจักรยานยนต์ในขณะที่พี่วินรับบทผู้โดยสารเพื่อเข้ากองวันแรกเก็บตัวประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม จนกลายเป็นไวรัลที่ มีคนแชร์ออกไปกว่า สามหมื่น ครั้งเลยทีเดียวจะฮือฮาขนาดไหนเราไปรับชมกันเลย